สวัสดีค่ะ เกษตรนอนเวนนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมางมหอยนะคะ เพื่อเอาไปลงไปเลี้ยงในโอ่งค่ะ อันนี้เป็นหอย หอยเชอรี่นะคะเนี่ย นี่เป็นหอยจุ๊บนะคะ นี่ค่ะ มันเห็นไหมคะ มันแอบอยู่นะคะเนี่ย ตัวโตๆก็มี เดี๋ยวเราจะเก็บไปเลี้ยงในโอ่งกันนะคะ ค่ะ ถ้าอย่างไรเกษตรนอนเวนขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปงมหอยแล้วเอาไปลงเลี้ยงในโอ่งให้เพื่อนๆดูกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มีหอยเชอรี่ มีหอยโข่งด้วยนะคะ เยอะเลยค่ะ เก็บไปเลี้ยงในโอ่ง เพื่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในอนาคตนะคะ